สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชม ไปเยือนหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะ ใช่ไหมซึ่งเป็นสถานที่เลยที่อยากจะบอกว่า หลายๆคนถามหาแล้วก็บ่นคิดถึงเยอะมากบอกว่าพาไปชมบรรยากาศที่หน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะหน่อยแล้วก็ถามว่าเส้นทางที่จะไปหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะอยู่ตรงไหนอ่ะตอนนี้เราก็เลยมาเปิดคลิปกันอยู่ตรงบริเวณสี่แยก หน่วยจัดการครับจึงตรงนี้เราเรียกว่าสี่แยก พระธาตุ Angkhang เพราะว่าถ้าเราเลี้ยวขวาขึ้นไปด้านบนเราจะขึ้นไปที่บ้านนอแลขับดงพระธาตุ Angkhang ซึ่งอยู่ด้านบนได้น้อยเกียวซังเนาะส่วนถ้าเราเลี้ยวซ้ายเราก็จะลงไป ตัวที่ไหน
อะ
ไปที่ไหนครับ ไปบ้านเราไปสถานีเกษตรลง Angkhang เนาะส่วนเส้นทางด้านนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ลงมาจาก อำเภอฝาง อำเภอเชียงดาวสองเส้นทางมาบรรจบอยู่เส้นนี้กันเลย
อันไหนอ่ะ
น่ารถมา แล้วก็ แล้วอีกตรงเส้นน่ะอีกเส้นทางหนึ่งอยู่ตรงไหนทุกคนมองไม่ออกใช่ไหมครับว่ามันเป็นสี่แยกยังไงมันอยู่ตรงไหน ไอ้เกียวสั่งพาเลยครับเดินเลยครับนี่คือเส้นทาง อยู่ด้านหน้าของเรานะครับเนี่ยอยู่หลังป้ายนี่เลย
นี่ครับ ทำไมทางสีทาง
ใช
ว่า
่
หนึ่งทางมีตรงนี้หนึ่งทาง แล้วหนึ่งทางอีกตรงนี้แล้วเลี้ยวไปทางนู้นทางนี้ก็ไปทางนู้น
แล้วก็อีกทางหนึ่ง
แล้วก็มีสี่แยกตรงนี้เลยครับ
ก็จะเป็นเส้นทางนี้ใช่ไหม นี่ครับจากการต้นน้ำไม่เปิดจะเป็นเส้นทางที่อยู่ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม นี่เป็นเส้นทางที่ทางลงไปด้านล่างนู่นอ่ะ ไหนๆเราก็มาแล้วเพื่อเป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ
เราไปดู
ภายในกันดีกว่าเนาะว่าข้างในมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างหรือเปล่าเนาะบรรยากาศจะเป็นยังไง
พ่อ เดี๋ยวหนูไปดูตาน้ำกันว่าอะไรไหม
อ๋ออีคิวซังอยากจะเห็นตาน้ำที่อยู่ด้านล่างด้วยใช่ไหม ไป งั้นพาท่านผู้ชมไปอีคิวซังอยากเห็นแล้วแหละว่าปีนี้ตาน้ำยังดีอยู่ไหมยังไหลอยู่หรือเปล่าเนาะอีคิวซังเนาะ
ครับ
ไปกันครับ
สวัสดีครับ
ลงไปกันเลยท่านผู้ชม ลงเกียร์หนึ่งถือกล้องหน่อยครับตากล้อง ก็จะเป็นคนขับ EQ ก็จะเป็นคนนั่งนะท่านผู้ชมแถวนี้ต้นกล้วยเยอะมากดูปลีกล้วย EQ ซัง โอ้มีตั้งหลายหัวเลยนะ
โอ้นับถึง
ใช่
นั้นเลย
เวลาเราจะเอาปลีมันนะท่านผู้ชมมีไม้ยาวๆสักอันหนึ่งแล้วก็สอยมันลงเท่านั้นเองนะฮะ
นี่คืออยากทำ นั้นด้วย
ทำขนมได้ด้วยเนี่ยต้นกล้วยแบบนี้เอาทำขนมได้คือสั่ง เอาใบตองของเขานะมาห่อ โอ้ต้นกล้วยใหญ่มากท่านผู้ชมใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวอีคิวซังไปยืนใกล้ๆเลยนะ โอ้น้ำยังเยอะอยู่อีคิวซัง นี่ ตรงนี้ก็จะมีป้อมนะฮะ
ป้อมทำไมมีป้อมด้วยพ่อ
ทำไมมีป้อมด้วยก็เอาไว้ ตรวจสอบก่อนที่จะเข้าไปยังข้างในไง นี่น้ำไหลอยู่ไหล ซิวๆเลยคิวซังดูหม้อข้าวของใครเนี่ย นี่เอาถือกล้องอย่าเอียงอย่างนั้นสิ เราต้องจับกล้องดีๆเดี๋ยวท่านผู้ชมตาลาย นี่คือตาน้ำของเรานะท่านผู้ชม จะเป็นฝายน้ำล้นนะฮะ น้ำจะไหลมาจากด้านในเขานู่นแล้วก็ไหลไหลไหลมาตรงนี้
อ๋อเป็น อันนั้นคือเป็นตาน้ำ
ใช่ แล้วเป็นตาน้ำน้ำก็ไหลลงมาตรงนี้นี่ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยไหมเนี่ย
ของนั่นแน่เลยพ่อ
ของอะไร
น้ำแบบเนี้ยเล่น เล่นแบบสนุกนะ
อ๋อ เล่นแบบสนุกได้ด้วยเหรอ
แม่ไม่ต้องไป เล่นข้างล่างก็ได้เราเล่นไปตรงนู้นแล้วก็เล่นตรงนี้ได้เลย
อ๋อ ได้ได้น้ำก็จะไหลลงไปด้านล่างไปบรรจบตรงที่น้ำตก หน่วยต้นน้ำแม่เผอะเขาเรียกว่าหน่วยต้นน้ำหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะที่นี่จะมีน้ำตกด้วย
ไหนเราไปดูว่าน้ำแรงไหม
น้ำตกเราไปไม่ถึงมั่งวะเนี่ยเดี๋ยวว่าคลิปหน้าดีกว่า วันนี้เราพาชมบรรยากาศรอบๆแถวนี้
น่าจะไปถึงอยู่
ฮะ
ไปถึงอยู่
ไปถึงอยู่เหรอ ไปไม่ถึงหรอกเพราะว่าเราไปแค่สองคนไปน้ำตกต้องไปกันหลายๆคนสองคนนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันอันตราย เส้นทางข้างในค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนะ ถ้าเป็นอะไรมาไม่มีใครเห็นเราแน่นอน ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปแน่ๆเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศภายในด้านในกันดีกว่า ไปกันครับพี่คิวซัง
ไปครับ
ขับเข้ามาด้านในด้านในนี้ก็จะเป็น สถานที่ทำงานของเจ้าหน้าที่เขานะครับ วันนี้วันหยุดไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆต้นกล้วยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากใช่ไหมคิวซัง
ใช่ครับ
ต้นกล้วยใหญ่มากท่านผู้ชม
ใหญ่กว่าหน้าเราอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ใหญ่กว่าหน้าเราอีกเลย นี่
พ่อครับ
เราไม่ได้เข้ามานานมากใช่ไหม
พ่อครับ
ครับ
มีต้น ไม้ไผ่นี่ทำเป็นว่าวหรือว่าปืนก็ได้
ใช่ใช่ทำว่าวก็ได้ทำ อะไรนะปืน
ปืน
ก็ได้
ไม้ไผ่
ใช่เดี๋ยวเราไปจอดตรงลานกันนะท่านผู้ชม
อะ
นี่ท่านผู้ชมบรรยากาศที่หลายๆคนคิดถึงเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
นี่คือบริเวณหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะอิคคิวซังบอกอ้าวเลี้ยวมาตรงนี้ได้ด้วยเหรออิคคิวซังไม่เคยมาใช่ไหมมุมนี้
ไม่
เพราะว่าไม่เคยพาอิคคิวซังมาทำคลิปที่นี่เลยสักครั้งเลยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่อยู่ด้านในหน่อยโอ้เมฆ บังแดดมืดไปเลย แต่บรรยากาศยังดีเหมือนเดิมนะฮะ ส่วน เรื่อง การเข้ามาใช้สถานที่แถวนี้นี่สามารถมาใช้บริการได้ไหม ถ้าหน่วยงานเข้ามาก็สามารถมาใช้ห้องประชุมได้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
สามารถมาทำกิจกรรมได้พาเด็กๆมาเข้าค่ายได้ โรงเรียนก็สามารถมาใช้พื้นที่ได้นะก็ติดต่อ
ไหนโรงเรียน
ที่นี่โรงเรียนเทศลินชอบมาทำกิจกรรมอิคคิวซัง มา พาเด็กๆมาเข้าค่ายลูกเสือเข้าค่ายพักแรมเนี่ยอิคคิวซังเด็กๆก็จะกางแถวนี้ตอนเย็นก็จะมีกิจกรรมรอบกองไฟที่นี่อย่างเงี้ยอิคคิวซัง เดี๋ยวอิคคิวซังก็มีโอกาสได้มาที่นี่แน่นอน นี่ข้างบนก็จะเป็นห้องประชุมจะเป็นโซนบ้านพักของเจ้าหน้าที่ที่มาทำงาน แล้วก็จะมีบ้านพักไว้สำหรับรองรับให้กับทุกคนที่มาติดต่อราชการหรือว่ามาใช้สถานที่เพื่อทำกิจกรรมนะหาความรู้นี่มีหลายโซนหลายมุมเนาะโซนเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่ฝั่งนั้นกันนี่บรรยากาศหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับยังน่านอนอยู่ใช่ไหมอิคคิวซัง
ฮะ
มีโอกาสก็ลองเข้ามาแวะเที่ยวชมบรรยากาศด้านในได้นะครับ ยังคงมาเที่ยวชมได้เหมือนเดิมอิคคิวซังบอกว่าอิคคิวซังอยากจะไปถึงตัวน้ำตกเดี๋ยวเรานัดพี่ตะวันกับใครอีกดีพ่อเฒ่าพ่อจ๋าไหมเราไปทำอะไรกินกันข้างในน้ำตกไหมเนาะคลิปหน้าเมนูง่ายๆอาจจะไปกินมาม่ากันอยู่ข้างใน
พ่อจ๋านี่
เอาแก๊สปิกนิกเข้าไปทำอะไรกินกันด้านในครับผม
พ่อ พ่อเอานั้นไปก่อน
เอาอะไรไปครับ
เอาพี่เฟิร์น
ลมแรงมากเลยอ่ะฮะ
พี่เฟิร์นไปอ่ะ
อ๋อพี่เฟิร์นเหรองั้นพ่อให้พี่เฟิร์นขี่รถไปกับพี่ตะวันเนาะนี่เส้นทางที่จะไปน้ำตกก็จะอยู่ตรงนี้อิคคิวซังนี่เลาะไปข้างในจะเป็นด้านในนู่นนะแต่ก่อนเข้าไปเดี๋ยวต้องแจ้งที่เจ้าหน้าที่ก่อนว่าน้ำตกแม่เผอะเนี่ยเราเข้าไปเที่ยวชมแป๊บหนึ่งนะอย่างเงี้ยไปได้อยู่นี่บรรยากาศโคตรดีน่ามาแคมปิ้งอยู่นะบรรยากาศแถวนี้เนาะคิวซังเนาะเพราะว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่บรรยากาศดีใช้ได้เลยนะครับมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้เที่ยวชมได้นะส่วนมากในพื้นที่ของอุทยานก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะถ้าเขาเปิดนะครับยังไงก็รอติดมาสอบถามเจ้าหน้าที่เขาก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศจุดอื่นกันต่อไปครับ
ยังไงวะ นะครับ
เรามาปิดคลิปกันตรงมุมกล้วยยักษ์กันดีกว่าท่านผู้ชมอิคคิวซังไปยืนใต้ต้นซิว่ามันยักษ์ขนาดไหนนู่นต้นนู้นเลยอิคคิวซัง
ฮะ
เนี่ยต้นข้างหน้าลุงเนี่ยยืนเทียบเลยว่ามันใหญ่ยักษ์ขนาดไหนท่านผู้ชมดูตัวอิคคิวซังอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าที่นี่ดูเอาละกันอิคคิวซังยืนได้จับต้นมันดูซิลูกต้นมันใหญ่ขนาดไหนเอ๊ะดูต้นน้อยเดียวแต่ดูต้นใหญ่ๆที่ลูกจะอยู่ข้างหน้าของมันนี่ใหญ่ไหม
มันจะมีน้ำด้วยนะ
ฮะ
มีน้ำด้วย
ใช่มันเป็นพืชที่ดูดน้ำไว้ในตัวไงอิคคิวซังมันก็เลยทำให้ตัวเองมีน้
มันมีน้ำแล้วก็มีกล้วย
ำมีน้ำมีกล้วยมีปลีประโยชน์ของมันมีเยอะมากต้นสามารถกินได้ด้วย
ไปห่ออะไรก็ได้
ใบเอาไปทำประโยชน์อะไรได้หลายอย่างสร้างที่พักได้เอาทำ
หลังคา
ขนมห่อขนมได้ต้นก็สามารถกินได้ ส่วนลูกของมันกินได้ไหมได้แต่เมล็ดเยอะมาก เมล็ดเต็มเลย
แต่ลูกสีม่วงอ่ะมันจะมีน้ำ
ฮะ
สีม่วงอ่ะลูกเคยเห็น
กล้วยสีม่วง ลูกมันสุกแล้วไงมันก็เลยเป็นสีม่วงแล้วก็ปลีของมันก็เอาไปกินได้เห็นปลีของมันไหม
ใช่
นู่นอิคคิวซังปลีเห็นไหมปลีกล้วยอยู่โน่นโน่นเห็นไหม
ไหนไหนไหน
ถ้า คนแถวบ้านเราก็จะเรียกว่า ไก่ป่า
ไหนไก่ป่านะ
<laughs> นี่เห็นไหมนี่ปลีกล้วยนี่
ใช่อันนั้นนั่นแหละลูกเรียกว่า
นี่
เหมือนลูก RPG เลยอ่ะ
สีม่วงๆเหมือนลูก RPG เลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> ไอ้คิวซังก็เข้าใจคิดเนาะเหมือนลูกระเบิด RPG เลยนี่ ข้างบนก็จะมีปลีกล้วยออกมางอก
มันจะมีน้ำข้างในอ่ะ
ฮะ
มันจะมีน้ำข้างในใช่ไหม
น้ำข้างในมีไหม น้ำข้างในมีไหม มียังไงก็ต้องมีอิคิวซังอยู่ที่ว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยแค่ไหนแถวนี้มันก็จะเริ่ม
แต่หัวมันใหญ่มากอะ
ใช่ใหญ่มากต้นมันสูงมากดูท่านผู้ชมความสูงของกล้วยเขา
ต้นนั้นสมบูรณ์นะ
ทำไมมันถึงสูงเพราะว่ามันอยู่ในหุบเนาะพอมันอยู่ในหุบมันก็จะแย่งกันขึ้นไปเพื่อจะรับแสงแดดหรือว่าแสงอาทิตย์นั่นเองนะฮะเลยทำให้มันต้องต้นใหญ่แล้วก็ ลำต้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อวบอิ่มมาก ท่านผู้ชมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมให้หายคิดถึงหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะเนาะหลายๆท่าน บอกว่าเข้าไปเก็บบรรยากาศหน่วยจัดการต้นน้ำแม่เผอะให้ดูหน่อยวันนี้ อิคคิวซังจัดให้ตามคำขอแล้วนะครับวันนี้เราก็เข้าไปถึงด้านในเลยเนาะ ยกเว้นน้ำตกแม่เผอะที่เรายังไม่ไปเดี๋ยวเราตามสมาชิกเพิ่มอีก 3-4 คนก่อนชวนลุงหน่วยไปดีก่ะ ลุงหน่วยนี่ชอบไปทำอาหารด้านในนะหากบเก่งมาก เผื่อเราจะเดินตามลุงหน่วยเข้าไปจับกบกัน เนาะ
ฮะ เขาจับ
จับเสร็จก็เอามาปิ้งกินเลย
กบ จับกบเป็นเหรอ
นี่ ใช่
เขาทำยังไง
แต่มันจะมีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ทำไมเขาจับกบเป็นเขาทำเสียงยังไงอะ
ไม่ได้ทำเสียงยังไงเดินจับเลยอิคคิวซัง เดินแล้วก็จับเอามีดฟันหัวโป๊กเลย
ไม่เอาควันปกเลยเหรอ
<laughs> ใช่เอามีดยาวๆฟันหัวโป๊กเลย
แล้วก็ตายแล้วก็เก็บมาปิ้ง
แล้วก็ ใช่แล้วก็เอามาปิ้งกินได้เลย ที่แน่ๆจะหาประสบการณ์ในการเข้าป่าให้อิคคิวซังสักคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะอิคคิวซังเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมมาแล้วนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์แชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ทุกท่านได้ชมกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ